สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์จ็อบนะครับวันนี้เราจะมาเร็วไปเร็ว <laughs> วันนี้จะมาสอนการ เรียกนะสอน เพิ่มความเร็ว ไม่ใช่เพิ่มความเร็ว ประหยัดแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ สมาร์ทโฟนของท่านนะครับให้ยืดยงคงกระพัน <laughs> ให้อยู่กับเรานานๆไป นะก็อันนี้มาทดลองแบบฟรีนะครับเนื่องจากแบบ เสียตังค์ไม่มีเงินซื้อ น่าสงสารมากเลย โอเคเห็นเขาว่าแอปนี้ดีนะครับ แต่ว่าผมว่า DU Speed นะดีกว่า DU Speed แบตเตอรี่นะ ไม่ใช่ DU แบตเตอรี่ผมว่า แต่ไม่อยากเอามาเปรียบเทียบกับแอปนี้ดีกว่ามันจะดูไม่ดีนะครับ โอเคนะ นี้ เราที่ท่านที่เข้ามานะโหลดเสร็จแล้วเข้ามากับคำว่า status นะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจมันเราเข้ามาที่ status คือสถานะนะครับผม เดี๋ยวผมบอกชื่อแอปไปยัง Juice Day ไม่ใช่ Juice Defender นะฮะ Defender โอเคนะครับผม ซึ่งแปลว่าอะไรไม่รู้เป็นภาษาเดนมาร์กแปลว่าน้ำผลไม้ น้ำผลไม้ Defender นะครับผมโอเค พอเข้ามาปั๊บเนี่ยท่านจะเห็นคำว่า อะไรเนี่ย enable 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 นะครับติ๊กไปติ๊กไปให้ขึ้นสีเขียวนะครับผม จากนั้นเรามาดูคำว่า profile กันดีกว่า นะฮะก็ มาดูคำว่า profile นะ ทุกท่าน อันแรกนี่คือเบรนเคสเบเรนคิสนะครับช่วยอำนวยความสะดวกต่อผู้ใช้งานเครื่องนะครับโดยแอปนี้ได้ทำการเลือกจุดสำคัญต่างๆนะครับผมเพื่อยืดระยะเวลาของแบตเตอรี่ในขณะใช้งานเครื่องนะครับส่งผลกระทบน้อยมากต่อการใช้งานเครื่องนะครับผม โอเคนะอันแรกนะครับผมส่วนอันที่สอง เดี๋ยวนะ ส่วนอันที่สองนะครับ เดี๋ยว ส่วนอันที่สองนี่คือนี่นะอันนี้นะอันนี้นะทุกท่านนะครับดูนะครับผม Angry Swiss อ่านว่าอะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน อันนี้ความจริงครับไม่ได้เอาหาอ่านไม่ออกจริงๆซึ่งอ่านว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่าแปลว่าก้าวร้าวมันน่าจะแปลว่าก้าวร้าวนะครับเพราะมันจะเป็นก้าวร้าวดุดันรุกรานหรือแข่งขันนั่นเองนะช่วยทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่าสามารถยืดระยะเวลาการใช้งานออกไปได้อีกนานมากที่มันเป็นไปได้นะครับผม แม้ว่าแบตใกล้จะหมดลงก็ตามนะครับซึ่งอาจจะทำงานเหมือนกับ รูปแบบแรกเลยนะครับแต่แบตเตอรี่เริ่มต่ำนะครับ UI Defender ก็จะตัดการเชื่อมต่อใดๆนะในขณะแบตเตอรี่ต่ำหรือใกล้จะหมดนะผู้ใช้งานสามารถ กำหนดแอปนะเพื่อ แอปที่ท่านต้องการเข้าสู่ สำหรับที่ท่านจำเป็นต้องการเข้าสู่อินเทอร์เน็ตจริงๆนะฮะก็จำกัดได้นะครับผมอันที่2นี่นะอันนี้นะ อันนี้นะอันนี้นะ ต่อมาอันที่3 Extreme Extreme ใช่ไหม Extreme หรือเปล่า Extreme นะครับผมก็ Extreme นี้นะจะทำการปิดนะ Connection นะเช่น Wi-Fi EDGE นะฮะหรือ EDGE หรือว่าอินเทอร์เน็ต 3G เท่านั้นแหละแล้วก็ ETC นะอย่างสมบูรณ์นะครับคือปิดสนิทไม่รั่วแน่นอนนะการปิดที่ว่านี้นะเป็นคุณสมบัติของรูปแบบ Extreme ในตัวมันเองนะเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ผู้ใช้สามารถยังคงสามารถเปิดใช้งาน ได้อยู่นะครับผม สามารถเปิดใช้งานพวก อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ได้อยู่นะพวก Wi-Fi หรือ 3G ได้นะครับ เพื่อต้องการใช้แอปสำคัญจริงนะครับที่จำเป็นต้องเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับผม ทันทีที่ สกรีนนะหน้าจอนะครับปิด juicedefender นะยังคงคอยให้การรับ ส่งข้อมูลสมบูรณ์ก่อนปิดนะครับผม อีกครั้งเข้าใจไหม อ่ะผมอ่านผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะให้คำ ให้เขาเรียกอะไรนะ ให้เว็บสำหรับการศึกษาเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากผมว่าผมอธิบายไม่ครอบคลุมหรอกนะต่อมา อันที่4นะครับผมอันนี้นะ Custom Miss หรือเปล่า Custom Miss หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นการปรับแต่งนะฮะ ก็ผู้ใช้สามารถเข้าถึงบางคุณสมบัติที่เพิ่มเติมขึ้นมานะเป็นประโยชน์ต่อการใช้งานมากเลยนะและปรับแต่งให้ตรงตามที่ต้องการนะเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ได้ดีขึ้นนะครับผม ก็ถือว่าเป็นข้อดีของอันที่4นะต่อมาเรามาดูอันที่5ดีกว่านะฮะ นะครับผมก็อันนี้สำหรับผู้ใช้งานที่มีความต้องการ ในการปรับแต่งสูงมากฮะหรือพวก เมฟเทพๆก็ว่าได้นะก็ซึ่งจะสามารถเข้าถึง เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรวะ Festory หรือเปล่าเขาเรียกอะไรนะ Festory หรือเปล่า Festory หรือเปล่าทั้งหมดของ juicedefender นะเพื่อการ ปรับแต่งให้ตรงตามความต้องการนะก็เหมือนกับว่าเรา ปรับแต่งระบบเลยทีเดียวของแอปนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยทีเดียวนะผมขอเป็นอันนี้ดีกว่าผมไม่ค่อยได้ใช้งานบ่อยเท่าไหร่เดี๋ยวนี่แล้วก็อันนี้อย่างที่ผมว่าไปเมื่อตะกี้นะครับจากนั้นกดผมกดไปหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนลงมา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 โอเค ก็พอเรากดออกปั๊บ นี่ครับมันจะมีไอ้นี่นะครับผมเดี๋ยว นี่นะมันจะขึ้นตรงนี้นะครับก็คือว่าเราได้เปิดทำการประหยัดแบตเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประหยัดแบตดีนะผมว่าผมใช้มานานละ2 นาทีที่แล้วนะครับเพิ่งโหลดดาวน์โหลดเสร็จนะครับ อันนี้จริงๆนะครับผมโอเคนะ ก็บ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม